เมื่อพูดถึงประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนรู้จักและคุ้นเคยกันดี เพราะเป็นประเทศที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะ นี่คือสิงคโปร์ สิงคโปร์มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นนครรัฐและเป็นประเทศที่เป็นเกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่นอกปลายทิศใต้ของคาบสมุทรมาลายู และอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร หนึ่ง องศา หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร แปดสิบห้า ไมล์ ดินแดนของประเทศประกอบด้วยเกาะหลักหนึ่งเกาะ ซึ่งเป็นส่วนของแผ่นดินใหญ่ และเกาะขนาดเล็กอีกกว่า หกสิบสาม เกาะ และเกาะนอกอาณาเขตอีกหนึ่งเกาะที่เรียกว่า เปรดาบรังกา มีอาณาเขตติดกับช่องแคบมะระกาทางทิศตะวันตก ติดกับช่องแคบสิงคโปร์ทางทิศใต้ ติดกับหมู่เกาะรีเยาในอินโดนีเซีย และทะเลจีนใต้ทางทิศตะวันออก และติดกับช่องแคบยะโฮและรัฐยะโฮในประเทศมาเลเซียทางทิศเหนือ สาธารณรัฐสิงคโปร์ Republic of Singapore ใช้ภาษาอยู่ สี่ ภาษาด้วยกัน ได้แก่ภาษาอังกฤษ มลายู จีนกลาง ทมิฬ ส่วนภาษาประจำชาตินั้นคือภาษามลายู มีกลุ่มชาติพันธุ์คิดเป็นจีนร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวมาลายู ร้อยละ เจ็ดจุดห้า เป็นชาวอินเดีย และชาติอื่นๆอีก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีการนับถือศาสนาคิดเป็นศาสนาพุทธร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีศาสนา และคริสต์คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อิสลามร้อยละ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นลัทธิเต๋า ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นฮินดู และอื่นๆอีกร้อยละ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์มีการปกครองเป็นรัฐเดี่ยว ระบบพรรคเด่น ระบบรัฐสภา สาธารณรัฐ รัฐธรรมนูญ มีประธานาธิบดีและมีนายกรัฐมนตรี ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบัน และมีวัดแขกหรือวัดคนอินเดียในสิงคโปร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนอินเดียหรือคนแขกให้การเคารพนับถือ และมีสถานที่สำคัญต่างๆ และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว สวนสัตว์ประจำชาติของสิงคโปร์นั่นคือสิงโต ในส่วนที่อยู่ใจกลางเมืองคือเมอร์ไลออนที่สามารถพ่นน้ำได้ คนสิงคโปร์เป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีค่อนข้างดีมาก มีมนุษยสัมพันธ์ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสิงคโปร์ อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายเพราะเป็นเกาะ และประเทศมีความสะอาดและปลอดภัยที่สุดในโลกอีก